ตาเห็น เฮาสิคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้หูได้ยิน เฮาก็สิคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ จมูกได้กลิ่นเฮาก็คิดเนาะ ตาหูจมูกลิ้นกายสัมผัสกระทบรู้สึกบ่รู้สึกซื่อๆคิดหาคำตอบมันเนาะ <coughs> นั่นแหละเคล็ดลับทั้งเบิดในการสิเข้าถึงความบ่ กลับมาเกิดอีกคือการหยุดความคิดเด้อ หยุดความคิดให้ได้ เห็นโดยบ่ต้องคิดได้บ่ได้ยินบ่โดยบ่ต้องคิดได้บ่นี่แหม มันบ่ได้อยู่ไกลดอกนา คำว่า นิพพานนั่นน่ะ มันได้มีชั่วขณะของไผของมันอยู่ในหั้นแหละแต่ละคนแต่ว่าเฮาสิรักษามันเป็นบ่ นิพพานชั่วขณะ <coughs> บ่ทันได้ว่าอรหันต์บ่ทันได้เว้าเรื่องนั้นเว้าเรื่องนิพพานชั่วขณะเว้าเรื่องหยุดความคิดชั่วขณะ มันยังมีวิธีของไผของมันบ่แม่นหยุดคิด ในลักษณะว่าเข้าฌานสี่เด้อันนั้นแยกกายแยกจิตอันนั้นต่างหาก แต่ว่าเฮาหยุดคิดทั้งๆที่เห็นอยู่ จากสิ่งที่มีอยู่จากสิ่งที่เห็นอยู่นี่แหม นั่นแหละจังว่าให้แต่ละคนน่ะพยายามทำ ฐานที่ตั้งให้มั่นคงให้มันตั้งมั่น อยู่ในลมหายใจนั่นเองเกิดหยังขึ้นอยู่กับลมหายใจนั่นแหละ จังว่ากลับมาตาเห็นภาพแต่ ส่วนมากมันสิคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ปั๊บๆเข้าไปโลดหรือเกิดอารมณ์ความรู้สึกพอใจกับบ่พอใจแต่ว่าอุเบกขาบ่มี บ่เห็น <coughs> นั่นแหละจังว่าให้แต่ละคนกลับทำความรู้สึกมาอยู่กับตัวเองดูอยู่กับลมหายใจตัวเองอาการปีติเกิด อาการปีตินั่นคือ ความบ่คิดต่างๆนานาแล้วก็เกิดสิมันสิเกิดอุเบกขาเวทนาขึ้นมาเองแต่ว่ามันก็ยังมีเวทนาอยู่ยังเป็นความรู้สึกว่าเฉยๆอยู่ แต่ว่าลึกล้ำยิ่งกว่านั้นอีกที่บ่มีเวทนาใดๆเข้าไปปนเลยสุขเวทนาทุกขเวทนาอุเบกขาเวทนาก็บ่มี แต่ว่ามีแต่ว่างกับว่างเห็นไหม <coughs> ความคิดตั้งแต่เกิดคิดมาหลายๆมันไปใส่เบิดพวกเจ้าว่าเอ้า มันคือบ่เบิดเป็นเหรอ เนาะ คุยกันกับอยู่พพญศิลป์เมื่อเช้านี่ตั้งแต่เกิดมาตั้งแต่จำความได้นั่นแหละความคิดก็คิดหลายๆคือบ่เบิดเหรอ นั่นบ่ แล้วมันไปอยู่ไสความคิด เนี่ย คือถามเล่านั่นแหละเฮาสูบยาทวนทวนอยู่ควันยาไปอยู่ไส จักแล้วครับมันก็ไปอยู่หุ่นจักแล้วแต่ว่า หังหาคำตอบให้เฮาเด้มันก็ไปอยู่นำจังสั่นอยู่นำจังสี่นี่แหละ ตราบใดที่ยังหาคำตอบตราบนั้นก็ไปเกิดนำสิ่งที่หานั่นแหละเข้าใจว่าล่ะ ไปเจ้าก็ไปเกิดนำสิ่งที่หา ตราบใดที่พวกเจ้ายังมีอยู่พวกเจ้าก็ไปเกิดนำสิ่งที่มีอยู่ นั่นแหละเฮ็ดจั่งใดมันสิหยุดคิดจากสิ่งที่มีอยู่ได้ เฮ็ดจั่งใดมันสิว่างจากสิ่งที่มีอยู่ได้ แปลกเด้เนาะคำเว้าอันนี้เนาะ ว่างจากสิ่งที่มีอยู่มันว่างแบบใดวะเนาะ แล้วแต่ไผแต่มันเด้อันนี้ ว่างแบบใดก็คิดเอา แต่คิดเอาคิดเท่าใดเท่าใดก็บ่รู้ก็บ่ว่างดอก เนาะต้องหยุด เลิกคิดนั่นแหละจึงรู้ <laughs> เลิกคิดจึงรู้เลิกคิดจึงว่าง นั่นแหละ <coughs> นั่นจึงว่าให้ทุกคน ทำฐานที่ตั้ง คือลมหายใจนี่ให้มันมั่นคง ให้มันมั่นคงให้มันรวดเร็วให้มันคล่องแคล่ว พอแต่เห็นปั๊บดึงเข้าลมปั๊บรวดเนี่ยตัวนี้ เนี่ยมันสิเห็น ตัวที่ลึกล้ำเข้าไปนี่อีก ลึกล้ำ มันสิค่อยๆเห็นความคิดความคิดเฮาสิช้าลงช้าลงดอก ช้าลงช้าลงคือ เป็นคนบ่เรื่องมากเป็นคนบ่ประสาท จักว่าล่ะ จักสิคิดไปหยังดอกเฮ้ยเนี่ยมันก็ถิ่มมา แต่ว่าบัดนี้ถิ่มมาแล้วมันสิอยู่ไสถ้าบ่อยู่ในลมถ่าไว้เด้อ อยู่ในลมนั่นแหละ อานาปานสติก็ขึ้นชื่อว่าอยู่ในกายอยู่ในหมวดแห่งกาย กายในกายก็คือลมหายใจลมหายใจเป็นของละเอียดก็เป็นกายอันนึงนะแต่ว่าเป็นกายที่บ่มีรูปร่าง บ่มีตัวตนนะใส่ความรู้สึก อันนี้รู้สึกว่าลมเข้ารู้สึกว่าลมออกเพราะทุกอย่างมันสิเนื่องจากรูป เนื่องจากรูป แต่เฮาอยู่ในลมหายใจแล้วเฮาสิเห็นเวทนา คือความรู้สึกในสามอย่างมีสุขมั่งมีทุกข์มั่ง นี่หมายถึงเวทนาภายในเด้นี่ ความรู้สึกทางใจของเฮาเอง บางที่เฮาก็คือสุขมั่งหึบางที่เฮาก็ทุกข์มั่งหึบางที่เฮาก็คือเฉยๆมั่งหึนี่นะ เป็นจังซั่น ที่ว่าถ้าเห็นกายก็เห็นเวทนาก็เห็นจิตจิตก็นั่นแหละตัวนี้แหละตัวเป็นตัวควบคุมที่จริงเกิดขึ้นพร้อมกันทั้ง3 4อย่างเด้อกายเวทนาจิตธรรม ธรรมที่คือความจริงที่เฮากำลังเป็นอยู่ในตอนนั้นแหละ ตอนที่เฮาได้สัมผัสกระทบรู้สึกในตอนนั้นนั่นเอง แต่ว่ากระทบสัมผัสรู้สึกแล้วเฮาสิยึดไว้บ่ นี่ปัญหาเห็นจักบ่ล่ะเฮาสิยึดไว้บ่หรือเฮาสิปล่อยไป เฮาสิรู้อยู่ซื่อๆหรือเฮาสิยึดเข้ามาไว้ นี่แหละที่ว่าความคิดนั่นน่ะ ตั้งแต่เกิดมาจักมันไปอยู่ไสมันคือมาหลายแท้ สังขารแต่ภาษาบาลีว่า อภิสังขารความคิดนี่เป็นใหญ่ทั้งเบิดเลยเอิ้นอภิ ตัวนี้ทุกอย่างเกิดจากใจเนี่ยก็อภิสังขารความคิดคือเก่าใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานหรืออภิสังขารก็อันเดียวกัน เจ้าพญาจิตราชที่มันคุ้มเฮาอยู่กับอันเดียวกันคือความคิดของเฮานั่นเอง ราชา แห่งภพชาติที่เกิดเลยเอิ้นว่าเจ้าพญาจิตราช ความคิด มันสิ คิดหาเหตุผล คิดหาหลายๆอย่างนั่นแหละบักหลายนั่นแหละ นั่นแหละยังถาม ควันยาสูบสูบแล้วมันไปอยู่ไส หาหม่องมันอยู่ดู ถ้าเจ้ายังหาหม่องมันอยู่เจ้าก็ยังหาหม่องมันเกิดนั่นแหละ จักบ่ล่ะต้องบ่มีเหตุ ต้องบ่มีเหตุคิดหาหม่องจักว่าต้องหยุดเหตุของมันคือบ่ต้องไปคิดหามันดอกมันสิอยู่ไสก็สร้างแม่มันตัวมันก็แล้วหั่นตัวแม่นบ่ล่ะ <coughs> ความคิดที่เกิดได้ตลอดเวลาคือลมหายใจที่เฮาก็บ่รู้คือกัน เฮาบ่รู้ตัวเองเด้หลายๆคนเด้บ่ฮู้จักว่าฮอดเจ้าของหายใจเนาะ บ่ฮู้อีหลีเด้อ เอาหน้า ถ้าบ่มาตั้งใจใส่อีหลีเด้เนี่ยบ่รู้เด้ นั่นแหละต้องยอมรับตัวเองเพราะว่าเฮาบ่ค่อยอยู่กับตัวเอง บ่ได้เอาความรู้สึกไว้กับตัวเองคำว่าความรู้สึกนี่มีความรู้สึกอยู่สองอย่าง ที่คนเอาไปไว้กับผู้อื่นเบิดเลย คนที่รักพอใจคนที่รักที่พอใจในรูปร่างลักษณะท่าทาง ความเกี่ยวพันความรู้สึกไม่พอใจคือโกรธเกลียดนั่นไปอยู่แต่ผู้จังสั่นล่ะ มันบ่อยู่กับตัวเองมันเลยบ่เห็นความรู้สึกที่พอใจและบ่พอใจก็เลยบอกว่า คำว่าวิญญาณจังซี่ก็คือความรู้สึกนั่นแหละ ความรู้สึกทั้งตาทั้งหูทั้งจมูกทั้งลิ้นทั้งกายทั้งใจวิญญาณตาวิญญาณหูวิญญาณจมูกวิญญาณลิ้นวิญญาณกายวิญญาณใจ แล้วสรุปแล้วเรียกว่าความรู้สึก อารมณ์ความรู้สึก ความยินดีพอใจ ถ้าเฮายังมีความยินดีพอใจในสิ่งใดสิ่งหนึ่งความบ่ยินดีพอใจก็แฝงกันไปในหั้นแหละ เนียนไปเป็นหนึ่งเดียวกันเด้อ นั่นแหละ <coughs> นั่นแหละจึงว่าแต่ละคนแต่ละคนนั่นน่ะถ้าหยุดความคิดได้ ก็บ่ต้องไปเกิดอีกเท่านั้น ในขณะใดที่หยุดได้ชั่วขณะวินาที2วินาทีก็สร้างก็หยุดขณะนั้นแหละ บัดนี้เฮ็ดจังใดเฮาสิต่อเนื่องได้นี่แหละเพิ่นจึงมีการฝึก ให้อยู่กับตัวเองตัวเองคือลมหายใจตัวเองคือเวทนาตัวเองก็คือจิตนี่เอง กายเวทนาจิตธรรม มันเกิดพร้อมกันนั่นแหละ เพียงแต่ว่าเฮาบ่ค่อยอยู่กับตัวเองเฮาเลยบ่รู้ว่ามันเป็นแบบมันบ่เป็นทีละลำดับดอกเพิ่มพร้อมกันปึ๊บปึ๊บโลด คือตาเห็นนี่ปึ๊บนี่ตาเห็นรถคันนั้นโอ้ยงามแต่เนาะนี่แน่มันคืองามโลดเนอะ มันเอาเวลาใดไปคิดมันเร็วเด้จักบ่ล่ะที่จริงมันปึ๊บเข้าคือสูตรสำเร็จนี่เด้ นั่นแหละ จังซั่นเฮ็ดจังใดเฮาสิ ว่างจากสิ่งที่เห็นอยู่นี่แหมบ่ต้องคิดนี่แหมนี่แหละ มันเลยว่าง ว่างจากรถคันนี้กูบ่มักก็บ่แม่นกูมักก็บ่แม่นนี่แหม มักก็บ่แม่นบ่มักก็บ่แม่นบ่มีนี่แหม <laughs> นี่มันเลยว่าว่างจากสิ่งที่มีอยู่ <coughs> ว่างจากสิ่งที่เห็นอยู่นั่น ว่างจากสิ่งที่ได้กลิ่นอยู่รสชาติอยู่จังซี่มันว่าง คือเฮากินอาหาร อาหารคืออาหารเด้อาหารบ่ได้เลือกว่าอันนี้เป็นหมู อันนี้เป็นเนื้องัวเด้อันนี้เป็นไก่เด้ อันนี้เป็นผัก ถ้าเจ้ายังแยกแยะอยู่นั่นน่ะเจ้ากับ ยังวางบ่ทันเป็นนั่นแหละ อาหารคืออาหาร อาหารเพิ่นว่าเป็นคำๆเด้ แค่ยัดล้วงลงไปในลำคอแล้วรสชาติมันก็บ่มีแล้วเด้นั่นเนาะ รสชาติมันมีอยู่เฉพาะตอนที่มันอยู่ในลิ้น ล้วงลงไปในคอแล้วบ่มีรสชาติเด้ เพิ่นเลยว่าให้เป็นอาหารซะ เพิ่นหยังเพิ่นจั่งให้พิจารณาปัจจเวกขณะอาหารนี่เนาะ เพิ่นให้เป็นอาหาร เพิ่นบ่ได้ให้เป็นทอดไก่ เพิ่นบ่ได้เป็นไข่พะโล้ จักว่าล่ะ ถ้าว่ามันเป็นอยู่นะมันสิแซ่บเด้ จักว่าล่ะ จะกินลวกหอยแครงอะนะ ว่าเด้เนาะ นั่น มันบ่แม่นอาหารแล้วเด้ เจ้าไปเจาะจงมันล่ะเนาะ นั่นแหละ รสชาติก็อยู่แค่ปลายลิ้น กินเข้าไปเลยลำคอเข้าไปแล้วบ่มีรสชาติ เนี่ย จั่งซั้น เข้าใจบ่คำว่าบ่มีรสชาติ บ่ยึดบ่ติดในรูปรส เห็นไหม รูปรส เห็นไหม กลิ่นก็คือกัน เสียงก็คือกัน รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส รูปรสกลิ่นสัมผัสทางกายนี่แหม บ่ต้องร้อนบ่ต้องหนาวโดยการคิดขึ้นมาบ่ มันนั่งฮู้ของมันอยู่ในหั่นแหละ บ่ต้องสูนให้มัน บ่ต้องพอใจกับมันนี่แหม แล้วก็ล่ะ อากาศก็คือกัน อากาศก็เฮ็ดให้คนสูนได้เด้ ทั้งๆ ที่มันก็อยู่แต่มันเนาะ <laughs> แม่นบ่ล่ะ คือพญาค้อนไปตัดหญ้าแหละ มันก็อยู่แต่มัน แต่ของไปตัดมัน แต่ว่าอิหยังอันเศษไม้ฟงเข้าตา เนี่ย สั่นแหละ สติ รู้จักบ่ สตินี่ มันสิมีค่าตอนที่มันขาดไปแล้วเด้ มันจั่งมาคิดได้เมื่อภายหลัง ไคกูใส่แว่นตาซะ ซั่น แต่จั่งซั่นแล้ว คือบ่ใส่แต่ทีแรก นั่นแหละ มันบ่มีสติ รู้จักบ่ล่ะ <laughs> เป็นจั่งซั่น เงินมันก็สิมีค่าตอนบ่มี แม่นบ่ เอา พวกเจ้าว่า เอา คิดดีๆ เด้อ ตอนใช้นี่บ่ได้เห็นค่าของมันดอก ใช้เอา ใช้เอา แลกเอาตามตัวของอยากได้นั่นแหละ บัดมันเบิดแล้ว โอ้ย ไปหาเงินไสเนาะกู เขาว่า <laughs> สติก็คือกัน มันสิพลาด มันสิมีค่า มีคุณค่ามากกับตอนที่มันขาดไปแล้ว นึกได้เมื่อภายหลังเด้ คือคนไปหาลักของเขาติดคุกนั่นแหละ ไคกูบ่เฮ็ดซะ เขาว่าเด้ มันสายไปแล้วเด้ อันนั้นนะ เจ้าสิไปแก้ไขหยังได้ แต่เว้าเรื่องนรกกับบัดนี้ มันบ่ทันได้เห็น คนบ่ทันลงซื่อๆ นา มันคิดได้เบิดเด้ คือทุสานโส นะโมพุทธายะ ที่เขาเจ้าเขียนไว้นั่น ถือมันเป็นเรื่องจริงเด้ อันนั้นน่ะ พวกลูกมหาเศรษฐีทั้งสี่ร่วมหัวกันเฮ็ดผิดนั่นแหละ ทุ ต่อไปนี่กูสิบ่เฮ็ดอีก กูสิบ่ทุศีล คำว่าทุมันก็ดี แต่ว่ากัปหนึ่งเด้ยังฟูขึ้นมา <laughs> โตนี่ ฟูมาทุ มันสิเว้าไปยาวๆ มันเว้าบ่ได้ มันมุดลงไปอีก จากพุ้นลงไปในกระทะทองแดงนั่นแหละ อีกตัวหนึ่งก็กัปหนึ่งขึ้นมาว่า อีกตัวหนึ่งก็กัปหนึ่ง เปลี่ยนกันในสี่กัป ป๊าด ตัวโดนคักปานนี้เนาะ นั่นแหละจั่งว่าแต่ละคนแต่ละคนพยายามถามเจ้าของโลดเด้อ ความคิดนี่เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา เพิ่นว่าอภิสังขารก็คือความคิด เจ้าพญาจิตตราชก็คือความคิด ที่มันเป็นเจ้าของเฮาเอง ให้เฮาเฮ็ดไปตามมันจั่งซั้นจั่งซี้ <coughs> เฮ็ดจั่งใดเฮาสิหยุดความคิดได้นี่แหละ ทุกคนจ่อเข้ามาสู่ที่ลมหายใจ แล้วความคิดนั่นสิช้าลงช้าลงเอง คำว่าช้าลงช้าลง เฮาสิเห็น เห็นหยัง เห็นอารมณ์ เห็นความรู้สึก เห็นความรู้สึกที่มันบ่เที่ยงแท้แน่นอน คำว่าสุข คำว่าทุกข์นะ อีหยังเป็นผู้สุข อีหยังเป็นผู้ทุกข์ มันสิแยกแยะพิจารณาเห็นธรรมโดยความจริง ความเข้าไปยึดมั่นถือมั่นต่างหาก ความที่เฮาไปให้ความสำคัญมั่นหมายในความรู้สึกนี่ซื่อๆ เฮาก็เลยว่าสุข เฮาก็เลยว่าทุกข์ แท้ที่จริงน่ะ บ่มีสุข บ่มีทุกข์จั่งซี้ คำว่าแท้ที่จริงตัวนี้ก็ต้องเข้าไปเห็นไผเห็นมันคือกันนั่นแหละ ไปเห็นไผเห็นมันแล้ววาง แล้วสินำความรู้สึกที่บ่แม่นความรู้สึกออกมาเว้าบ่ได้เด้ แต่ที่เว้านี่เว้าเพื่อให้เกิดความเข้าใจซื่อๆ เด้ ที่จริงบ่มีความเข้าไปถือเอาในหั้นแล้ว บ่มีความถือเอา ทุกคนที่จริงในร่างกายตอนนี้ รู้จักว่ามันปกตินี่ คือบ่เจ็บบ่ไข้บ่ปวดบ่ป่วย นี่มันดับเย็น เข้าใจบ่ นี่ล่ะดับเย็นแบบร่างกาย ที่จริงร่างกายบ่รู้เรื่องเด้เนาะ ร่างกายบ่รู้เรื่องเด้ ตอนนี้ร่างกายนิพพานอยู่ รู้จักบ่ล่ะ มันบ่เจ็บบ่ปวดบ่ป่วย มันบ่ฮ้อนบ่ฮนบ่กังวลบ่เร่าร้อน แต่ผู้สิไปเร่าร้อนนั่นคือผู้สิบังคับกายมันไปต่างหากล่ะ คือใจนั่น ใจก็แม่น จิตก็แม่น ที่เฮาคิดไปอยากได้นั่นเด้ อยากได้นี่เด้ ก็พามันไปฮ้อนไปหนาวนั่นแหละ พามันไปอดไปทนน่ะเนาะ เข้าใจว่าล่ะ นิพพานบ่แม่นว่าตายแล้วจั่งไปเด้ นี่บ่แม่นนั่นเด้ ถ้าอยากรู้ก็ให้รู้มันตอนนี้ ถ้าเห็นก็มันเห็นตอนนี้ เห็นนี่ใส่ความรู้สึกเห็น เข้าใจว่าล่ะ รู้ก็รู้ในตอนนี้แหละ รู้ก็รู้โดยสติ รู้โดยปัญญา รู้แบบนี้นะ <coughs> เข้าใจคำว่าตอนนี้ร่างกายมันนิพพานอยู่บ่ พญาคอนร่างกายนิพพานอยู่เด้ตอนนี้ แต่ถ้ามันฟงเข้าตาจั่งใดบ่นิพพานเด้ อยากว่าล่ะ <laughs> มันเจ็บตา แล้วก็จ่มเด้ล่ะ โอ้ย บ่น่าสิเข้า ว่าซั่น ไผเฮ็ดให้มันเข้าแล้วนี่ แต่ของบ่ป้องกันเอง จั่งซั่นแหล้ว สติ จั่งซั่น มันดับเย็นของมันอยู่แล้ว นี่แหละที่บอกว่าร่างกายมันเป็นของเฮาอยู่บ่ มันบ่ได้เป็นเด้ เจ้าพญาจิตตราชคือความคิดของเฮาเด้ บังคับมันไปจั่งซั่น เป็นจั่งซี้ เฮ็ดแบบนั้น เฮ็ดแบบนี้เด้อ ร่างกายนี่เกิดแล้วก็เคลื่อนไหวเข้าไปสู่ความตายเท่านั้นหนึ่งเด้ ถ้าว่ามันเป็นของเฮาก็บังคับมันทำแหม ถ้าบังคับได้ซะละ หลายๆ คนพยายามสิรั้งมันไว้ บังคับมันไว้ โดยการไปดึงหน้าดึงตา ตัดนั่นตัดนี่ แต่งเสริมเติมแต่ง ตายเบิดล่ะ เติมแต่งก็เลย แน่ เฮาบ่ได้เป็นของเฮาแหม นี่แหละ จั่งว่ามันก็เป็นของมันจั่งซั้น ตถตา เขาเว้ากันนั่นน่ะ ผู้ใดเห็นความลึกเข้าไปในหั่น มันก็บ่ไปทุกข์ไปดิ้นไปรนทางใจกับมันหั่นตั๊ว อะไรจั่งว่าให้เห็นว่า ถ้าเฮาเข้าใจคำว่าทุกอย่างเป็นอนัตตาทั้งเบิดนี่ มันสิไหลสู่เข้าคำว่าสุญญตาเด้บัดนี้ ทุกอย่างนี่เป็นอนัตตา เฮาบ่ควรเข้าไปยึดมั่นถือมั่น คือทุกอย่างเกิดแล้วก็ดับเท่านั้น เลยเอิ้นว่าอนัตตา แต่คำว่าสุญญตาเนี่ยขาดความสำคัญมั่นหมายในความเป็นตัวตน ขาดความสำคัญ สุญญะมาจากคำว่าสัญญา ตามาจากอัตตา ยังมีความสำคัญมั่นหมายว่านั่นเป็นของตน นี่เลยเอิ้นว่าสุญญตา บัดนี้ถ้าเฮาเข้าไปลึกแล้ว บ่มีความรู้สึกในความว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นของตนนี่ นี่เลยเอิ้นว่าสุญญตา อนัตตาเป็นคำทั่วไปอยู่แล้ว ทุกอย่างเกิดดับ นี่เป็นอนัตตา รถคันนั้นเป็นอนัตตา คนผู้นั้นก็สิเป็นอนัตตา เดินทางเข้าสู่ความดับ เลยเอิ้นอนัตตา แต่ว่ามันสิสุญญตาจากเจ้าบ่นี่แหม เปรียบเหมือนกับว่า แรงกระทบนั้นจบไปแล้ว สมมติว่าผิดกันเมื่อวาน แต่ว่าความกระเทือนมันยังมีอยู่ เพราะว่าหยัง พวกเจ้าเอามาคิดไหม นี่แหละคำว่าตัวตน นี่แหละสัญญาและอัตตา แรงกระทบจบไปแล้ว บัดนี้ว่าตั้งแต่เมื่อวาน 10 ปีพุ้นก็ซ่าง คิดเบิ่งเด้อ เคยผิดกันเถียงกันกับไผไว้ พวกเจ้าเข้ามาปรุงใหม่ปั๊บ พวกเจ้าเกิดใหม่ปั๊บ ทันทีเลย นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเพิ่นจึงให้ควบคุมความคิด ควบคุมตัวนี้ สังขารแปลว่าความคิดนี่ สังขารนอกเฮาเข้าใจแล้ว เครื่องประกอบปรุงแต่งอันเป็นรูปธรรม คือร่างกาย สังขารนอก สังขารนอกคือร่างกายก็ต้องประกอบไปด้วยหยังมันจั่งสิอยู่ได้ ข้าวปลาอาหารน้ำ รู้จักบ่ล่ะ เนี่ย เคยอยู่อาศัยของมันเอง เนี่ยมันเป็นเรื่องของมันที่มันอาศัยกันเอง มันอาศัยธรรมชาติเด้ ธรรมชาติคืออาหารของที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติ ดิน เป็นหยังเป็นผักเป็นหญ้านั่นแหละ นี่มันอาศัยกันแบบนี้ นั่นคือธรรมชาติของร่างกาย โดยธรรมชาติของมันก็ไหลเข้าไปสู่ความตาย คือความดับไป สูญไป บาดเฮาว่าตาย เพิ่นว่าอนัตตา เป็นของบ่มีอยู่จริง บ่จีรังยั่งยืน เห็นบ่ จั่งซั้น แต่ว่าอันโตมันสิจีรังยั่งยืนก็คือโตเข้าไปยึดเอา นี่ไปสำคัญมั่นหมาย นี่สัญญาว่าเป็นของตัวเอง หรือเอิ้นว่าสัญญาอารมณ์ความรู้สึกว่าเป็นของตน อันนั้นอยู่กับตัวเองให้มากๆ สักวันหนึ่งเฮาสิพาเข้าไป เฮาสิเห็นอนัตตาแท้จริง เมื่อเห็นอนัตตาแล้ว เฮาสิเข้าสู่คำว่าสุญญตาได้ ผ่านอนัตตา อนิจจังทุกขัง อนิจจังอยู่หน้า อนัตตาอยู่หลัง ทุกขังอยู่กลาง เพราะว่ามันบ่ยอมปล่อยความเป็นตัวตน มันเลยเป็นทุกขัง จักบ่ล่ะ อนิจจังอยู่หน้า อนัตตาอยู่หลัง ทุกขังอยู่กลาง แต่ว่าทางทฤษฎีว่าอนิจจังทุกขังอนัตตา เพราะว่าหยัง ใจพวกเจ้า ใจที่มันเป็นกลางๆอยู่แล้ว พวกเจ้าเข้าไปยึดเอาซื่อๆ มันก็เลยเป็นจั่งซั้น อะไรนะว่าทุกคนหาเครื่องอยู่ของตัวของเด้อ อยู่ก็อยู่ลมนั่นแหละ บ่ได้อยู่ยากจักเม็ดเด้บาดนี้ บ่ได้ไปหายาก บ่ได้ไปอาศัยอุปกรณ์อีก ฮูดังไผฮูดังมัน มันมีมาพร้อมกันน่ะ เนาะ มันมาใหม่ มันมีมาแต่เกิดบ่แฮงเด้ แต่ว่าเฮามันบ่คิดพ้อมันซื่อๆ บ่ฮู้จักฮอดเจ้าของหายใจ ถ้าบ่มาตั้งใจเจตนาใส่หายใจแท้ๆ นั่นน่ะ บ่ฮู้จักดอก เอาแม่ ถ้าผู้ใดอย่ามาเถียงอยู่ในนี่ ตั้งแต่อันว่าวิญญาณก็บ่อยู่ในตนเอง ก็ยังสิมาเถียงอยู่ บ่อยู่กับตาของ บ่อยู่กับไผ ก็ยังว่าอยู่เด้ บ่ฮู้จักฮอดวิญญาณเนาะ คือความรู้สึกพอใจกับไม่พอใจ พู้นไปอยู่กับคนที่รักคนที่เกลียด แล้วก็ไปอยู่กับสัตว์ที่รักสัตว์ที่เกลียด นี่แหละ กูซังหมาตัวนั้น แต่กูฮักหมาตัวนั้น อันนั้นแหละ คนก็คือกัน ผู้หญิงก็คือกัน กูซังอีนั่น แต่กูฮักอีนั่น อีนั่นนิสัยดีว่าเด้ ดีบ่ดีเจ้าของนี่เขาไปเป็นผู้ถือเอา อยากว่าล่ะ นั่นแหละ สัญญา <coughs> ให้เฮาพิจารณาเข้าดูๆ ในอนิจจสัญญา อนิจจสัญญา ทุกสิ่งทุกอย่างนี่ เพิ่นเลยเอิ้นให้เฮาคิดเบิ่งเด้อ ทุกอย่างเป็นอนัตตาเด้อ ทุกอย่างบ่เที่ยงแท้แน่นอนเด้อ อนิจจสัญญา อนัตตสัญญา เอาตัวนี้เข้ามาค้น คำว่าอนิจจสัญญา อนัตตสัญญา แล้วเฮาก็สิเห็นอนัตตาแท้ๆ มันลงปลงใจเข้าไปแล้ว บาดนี้ ลงปลงใจแน่นอนเที่ยงแท้ กูเกิดมาตายแน่นี่ เกิดมาตายแน่ อันใดกูอยู่ไสบัดนี้ ถ้าว่าของกูนี่มันก็ไหลเข้าไป ไปเห็นอารมณ์ความสำคัญมั่นหมาย ความยึดมั่นถือมั่น นี่ความรู้สึกและความเข้าใจว่านั่นเป็นของกู เนี่ย มันก็สิ ถ้าอยู่นำตัวเองเรื่อยเข้าเรื่อยเข้า มันสิลืมเองดอกบัดนี้ เอิ้นว่าเข้าสู่สุญญตะวิโมกข์ จิตอยู่โดยลำพัง ขาดจากความเป็นตัวตน ขาดจากความรู้สึกในความพอใจและไม่พอใจ มันขาดออก ฉะนั้นฐานที่ตั้งอันมั่นคงย้ำอยู่ตลอด ลมหายใจเด้อ ไผก็ดี เกิดหยังขึ้นก็ซ่างให้อยู่ในลมหายใจ ต่อจากลมหายใจแล้วปีติเกิด ต่อจากปีติเกิดแล้วปีติสิเกิดซ้อนๆ ปีติซ้อนๆ แล้วก็สิเห็นภาพนิมิต ปฏิภาคนิมิตหยังต่างๆ นานาสารพัด ที่เทียบอยู่อย่างหนึ่งให้ทุกคนเข้าใจง่าย เวลาเฮาขี่รถไปตามถนนหนทาง ต้นไม้ เสาไฟ สายไฟ เฮาก็เห็นอยู่ แต่ว่าเฮาบ่คิด นี่แหม นี่คือทางนอก เข้าใจบ่นี่ บัดนี้เปรียบเทียบทางในก็คือกัน เวลาเฮาอยู่กับตัวเองแล้ว นิมิตทั้งภาพ ทั้งรูป ทั้งเสียง ทั้งกลิ่น ทั้งหยังต่างๆ เกิดขึ้นมากมายคือกันนั่นแหละ แต่ว่าเฮาบ่คิดนี่ เฮ็ดได้นี่ นี่แหละ บ่เกิด ถ้าผู้ใดเฮ็ดจั่งซั้นได้ เฮ็ดได้ในขณะ 1 นาทีก็บ่เกิดใน 1 นาทีนั่นแหละ นิพพิทะ เห็นว่ามันดับเย็นชั่วขณะเด้นั่นนะ แต่จั่งว่าบ่แม่นของไกลดอก พยายามอยู่กับลมหายใจตัวเองมากๆ กายเวทนาจิตธรรม ถ้าเข้าสู่กายแล้วเวทนาจิตธรรมอยู่พร้อมกันเบิด ความเร็ว อยู่มากๆแต่เฮาอยู่กับตัวเองมากคือลมหายใจน่ะอยู่เข้าความคิดที่ช้าลงคำว่าช้าลงนี่คือเฮาสิเริ่มเห็น เฮาสิเริ่มเห็นว่าเฮาเข้าไปคิดหาผู้นั้นก็ทุกข์กับผู้นั้นก็สุขกับผู้นั้น ขนาดคนผู้เดียวคนที่เจ้าของฮักคักๆนี่มันก็สุขก็ทุกข์กับคนผู้นั้นเด้คนผู้เดียวเลยนี่ ธรรมดานั่นแหละ อนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นบ่ล่ะเป็นจังซั่น ความเข้าไปสำคัญมั่นหมายว่าเป็นของกูนี่ สุญญะบัดนี้สัญญาละบัดนี้เห็นบ่นี่เป็นจังซั่น ฉะนั้นคำว่าสัพเพธัมมานารังอภินิเวสายะสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนี่แหม ถ้าโดยธรรมชาติของมันแล้วมันก็เป็นอยู่ของมันตั้งสันทั้งหากนี่แหม บ่ควรเข้าไปยึดมั่นถือมั่นนี่แหม อันนี้เป็นคำยอดมันแล้วพระไตรปิฎกรวมในคำว่าจังซี่ แต่ว่าไตรปิฎกแท้คือใจเจ้าของนี่ไตรแท้ กายวาจาใจเจ้าของนี่นี่ล่ะไตรแท้นี่จักว่าล่ะพระไตรปิฎกใหญ่ใหญ่กว่าหนังสือมันอีก กายวาจาเจ้าของสิควบคุมบ่เวลามีอารมณ์บ่นี่แหมใจนี่เจ้าพญาจิตราชควบคุมอยู่นี่ตัวมันเข้าไปยึดมั่นถือมั่นนี่ตัวนี้นะเรียกว่าค้นหาตัวเอง เมื่อเห็นตัวเองแล้วก็ทำลายตัวเอง พบผู้รู้แล้วรู้หยังรู้เห็นนั่นนั่นนี่นี่แล้วจะไปสำคัญมั่นหมายว่าตัวรู้ มันก็ว่างของมันเองก็ว่างของมันเองเป็นสุญญตาเอง นั่นแหละพอ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา
สัพพีติโยวิวัชชันตุ
สัพพะโรโควินัสสตุ
มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง พลังภวตุสัพพมังคะลัง
รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเตภ
ตุสัพพมังคลัง ลักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลัง ลักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสธีภวันตุเต
สาธุ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะมัตถุพุทธานัง นะมัตถุโพธิยา นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยานะโมสัพพัญญุตญาณะเอเตนะสัจเจนะพุทธรักขิโตโหตุพุทธสังมังคลังโลเก เมตัญจะสัพพโลกัสมิง มานะสัมภาวะเย อปริมาณังพุทโธ กัมมัฏฐาโมกัมมจุติสัมพุทโธ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิพุทธานังชีวิตตัสสะนะสกาเกนะจิอันตรายโยกาตุงตถาเมโหตุ